สวัสดีครับ พบกับรถมือสองเฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอกจะมาแนะนำนะครับ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ สายพันธุ์อเมริกา อ่า ก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น FORD RANGER ปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดสอง นะครับ ก็สำหรับเจ้าคันนี้ แรงมากต้องบอกงี้ ตัวนี้เป็นตัว Wildtrak นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับ กระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าสีเทานะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ที่เอกได้ถ่ายไป อ่า เดี๋ยวมาดูในส่วนของข้างรถนะครับ เริ่มต้นที่แม็กกันเลย แม็กเป็นล้อกระทะอย่างนี้นะครับ เป็นดุมอย่างนี้ อ่า มาพร้อมกับไซส์ยาง สองหกห้า นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นเครื่อง สามจุดสอง นะครับ สัญลักษณ์ สามจุดสอง เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ สำหรับกระจกมองข้างนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในกระจกมาพร้อมกับบันไดข้าง สัญลักษณ์ Wildtrak นะครับ แหลกหลังคา โนบาหลังนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สี่คูณสี่กันเลย อ่า เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่า สำหรับเจ้าคันนี้เห็นไหม FORD Ranger สัญลักษณ์ของเขานะครับ ตัว Wildtrak ไฟ นะครับ ไฟหลังเขาเป็นสามชิ้นนะครับ เป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยหลังนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้ มาพร้อมกับชุดแต่ง รอบคันกันเลยนะครับ โนบาหลัง ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มาพร้อมกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียด ภายในกันบ้างดีฝ่านะครับ ก็สำหรับเจ้าคันนี้เห็นไหม เบาะของเขาเป็นเบาะหนังสีดำคาดกับสีส้มนะครับ สัญลักษณ์ Wildtrak อ่า ลวดลายของเขานะ ก็บอกได้เลยว่าภายในนี่สะอาดมาก ก็เป็นรถ หรูหราอีกระดับหนึ่งนะครับ นะสำหรับเบาะนะครับ เบาะคันนี้เป็น เบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะครับ เบาะไฟฟ้าด้านคนขับ ส่วนคนนั่งเป็นเบาะแบบปรับมือนะครับ เป็นเบาะปรับมือ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนางบ้างนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็สามารถกด โทรเข้าโทรออก ปรับเสียง เปลี่ยนเพลงอะไรได้หมดเลยนะครับ นี่ สัญลักษณ์ Ford สวยๆอย่างนี้เลย ก็ ในเรื่องของ Ford นะครับ หน้าจอของเขาจะให้หน้าจอเป็นแบบนี้เลย เราสามารถเปลี่ยนรูปภาพตรงหน้าจอได้นะครับ เห็นไหม ตรงเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ของเขาเนี่ย เขาจะให้ความแปลกใหม่นะ ก็คือเขาจะเป็นปุ่มอะไรของเขาไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ ก็ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ปกติเลย เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยสำหรับเจ้าคันนี้ และที่สำคัญ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ เอ้ย เกียร์ออโต้อะ อยู่ในเราในอยู่ในส่วนของแอร์อยู่นะครับ แอร์ออโต้ อ่า แต่ก็เกียร์ออโต้นะ เจ้าคันนี้เกียร์ออโต้ อ่า เห็นไหมครับ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีด อ่า ส่วนอันนี้เป็นเกียร์โฟร์นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลย ของเขาก็เป็น ปุ่มบิดเอานะครับ ปุ่มบิดเอา อ่า เบรกเป็นแบบเบรกมือนะครับ เป็นแบบมือดึงนะครับ ก็ให้นี่มาด้วย อันนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับ แล้วก็ ที่วางแก้วนะครับ สะดวกสบายมากคันนี้ บอกได้เลยว่าเป็นรถสายพันธุ์อเมริกันนะ เขาจะให้เรื่องของความถึกทนทานนะครับ อ่า มาพร้อมกับความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้า แอร์แบ็กในพวงมาลัย และก็แอร์แบ็กรอบคันกันเลยสำหรับเจ้าคันนี้ ไม่จำว่าหน้าซ้ายขวาหลัง มีหมดนะครับ ถุงลมนิรภัย ในเรื่องของความอันตรายเนี่ย ก็ถือว่าคันนี้ป้องกันได้ดีเยี่ยมเลย มีระบบ safety ให้มานะครับ อ่า อืม ที่จับมือยึดมือก็มีให้พบนะครับ อันนี้เป็น ที่บังแดด ที่บังแดดก็มีให้ครบนะครับ ในส่วนของคนนั่งเนี่ยเขาจะมีกระจกมาให้ด้วย อันนี้เป็น ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารนะครับ ก็มีเพิ่มมาให้หนึ่ง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นเก๊ะเก็บของได้ด้วย อันนี้เป็น อ่า ไฟอีกอันหนึ่ง ก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน นี่ มีกันรอยมาให้นะครับ เป็นตัว Wildtrak นะครับ ก็ด้านข้างฝากระโปรงฝากระโปรงว่าไปด้านข้างขอบประตูนะครับนี่ครับ กริบเลยสำหรับเจ้าคันนี้ก็บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันที่เบาะหลังกันบ้างนะครับ ทางเบาะหลังเขาเนี่ยเห็นไหมเขาจะให้ที่ชาร์จแบตมาอีกหนึ่งอันนะครับ ชาร์จแบตมาอีกหนึ่งอัน เบาะหนังสีดำ ตัดกับสีส้มนะครับสวยๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันนะครับสำหรับเจ้า FORD Ranger ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ ตัว Wildtrak นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สามารถออกรถกับทางเราได้ทุกอาชีพกันเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับเอกด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ